สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ความจองหอง มักจะลงเอยด้วยความล่มจม เป็นความจริง เพราะใครที่จองหองนั้นน่ะ ไม่เร็วก็ช้าเขาจะต้องพบกับความพินาศ ดังนั้นสิ่งที่ เราควรจะคิดก็คือ เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องเป็นคนสุภาพถ่อมตน ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีงูเห่ายักษ์ตัวหนึ่ง มันก็อยู่ในรูเล็กๆและตอนที่มันยัง เล็กๆอยู่นั้นน่ะมันก็กินแมลงกินสัตว์เล็กๆไป แล้วโตขึ้นมาก็กินสัตว์ที่ใหญ่กว่า กินไข่ นก กินจิ้งจก กินกบ กินกระต่าย และเมื่อโตเต็มที่แล้วเป็นไงครับ มันก็กินงูที่เล็กกว่ามัน ฉะนั้นงูทุกตัวจึงยอมรับว่ามันเป็นเจ้างูเจ้ากษัตริย์งู มันจะมีความฮึกเหิม และคิดว่า ในโลกนี้ไม่มีใครใหญ่กว่ามันแล้ว ฉะนั้นสัตว์เล็กๆก็เริ่มกลัวงู ตัวนี้ มันก็กระยิมใจมันจองหอง มันคิดว่าเวลานี้ฉันเป็นสัตว์ที่มีพลังมากที่สุด ฉันเป็นเจ้าแห่งป่า สัตว์ทุกชนิดแล้ว ต้องกลัวฉัน ฉันจึงควรจะย้ายออกจากภูมิลำเนาเดิมที่เป็นรูเล็กๆเนี่ย ไปหาที่โอโถงใหญ่สมศักดิ์ศรีสมเกียรติยศหน่อย ขณะที่เขาไปหา ที่ใหม่เนี่ย เขา ก็ ไปพบกับ ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง คิดแล้วคิดอีกบอกตรงนี้แหละมันเหมาะสมที่สุดสำหรับเจ้าป่าอย่างฉัน เขาจึงตัดสินใจเลือกต้นไม้นี้ เพื่อเป็นที่อาศัยของมัน แต่เมื่อไปสำรวจมองซ้ายมองขวาก็เห็นว่า ยังมีรังมด ใหญ่อยู่ข้างๆต้นไม้นี้ มันทำให้วิวมันไม่สวยเลย ทำให้ที่อยู่ของฉันไม่สง่างาม ฉันจะต้องจัดการกับสิ่งที่น่าเกลียดนี้ แล้วก็ ทำให้บ้านของฉันนั้น สวยงาม โอโถง และทุกคนก็จะชื่นชมยินดี เมื่อคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาก็บอกว่า เขาจะต้องการ ทุบ รังมดนี้ ถ้าหากว่า มันไม่ยอมย้ายออกจากที่นี่ด้วยตนเอง ไอ้เจ้ามดก็บอกว่า ก็ในเมื่อเราอยู่ใครอยู่มันไม่ได้เลยคนก็มีต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยฉันก็มี รังมดอยู่เนี่ยก็น่าจะ ไปด้วยกันได้เนาะ แต่มันก็โมโห และในที่สุดก็ทุบรังมดนั้น ช่างแปลกใจจริงๆ ที่มดเป็นพันๆรีบออกมาจากรังแล้วรีบไป กัด ตัวของงูเนี่ยทุกส่วน งูก็ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมา แล้วรู้ว่าถ้าอยู่ไปเนี่ยต้องตายแน่ๆเพราะมันกัดด้วยเจ็บด้วยเนี่ย มันก็เลยทนไม่ไหว รีบหนีไป นิทานเรื่องนี้ก็สอนเราว่า ความจองหองเนี่ยมันจะนำเราไปสู่ความหายนะ ถ้าหาก ไม่อยากจะ ไปสู่หายนะเร็วหรือช้าเราก็ต้องมีใจสุภาพถ่อมตน ในพระคัมภีร์ของ พระคัมภีร์เก่าก็บอกว่า ถ้าหากเจ้า อยากมีความสุข เจ้าก็ต้อง ยอมรับพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียว แล้ว เจ้าควรจะเดินต่อหน้าพระเจ้าด้วยความสุภาพถ่อมตน นี่ต่างหากเป็นท่าทีที่น่ารักของมนุษย์เรา ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ